กลับมาที่เทปที่2นะครับผมวันนี้ผม ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมเพื่อเป็นการทบทวนนะครับจากเดิมที่ใครที่ยังไม่ได้ดูเทปที่1ของการสอนขับรถนะครับฉบับมือใหม่หัดขับเกียร์ธรรมดา นะครับน้องเฟิร์น
ไม่ใช่เฟิร์น <laughs> ตัวนี้แหละยากเห็นไหมว่ายากจริงนะครับคือไม่เคยผ่านการแบบนี้มาใช่ไหมเพราะว่าปกติเฟิร์นจะถอยธรรมดาคือถอยตรงอะไรอย่างนี้ไม่มีรายละเอียดพอเจอรายละเอียดจะเป็นงงๆฝั่งนู้นเห็นไหม ไม่เห็นควรจะหมุนพวงมาลัยไปฝั่งไหน ทางขวาโอเคคิดถูกในหนึ่งรอบนะครับใช้ในหนึ่งรอบเท่านั้นหมุนหนึ่งรอบเฟิร์น โอเคนะครับดูพร้อมกันทั่วประเทศนะครับอย่าลืมฝากใครที่มาดูใหม่ๆฝากกดติดตามนะครับถ้าท่านอยากขับรถเป็น เห็นไหมครับยังงงๆอยู่นะ คืนทางซ้ายให้มันพวงมาลัยตรง อันนี้เป็นการหมุนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้งงเองนะครับ หมุนซ้ายคืนให้หมดเลย ซ้ายเราอยู่ไหนซ้ายเรา โอเคครับถูกต้อง เป็นไงงงไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เราสดอยู่ถอยต่อไป ช้าๆนะช้าที่สุด หยุดรถก่อน สังเกตช่องไฟ ฝั่งไหนกว้างฝั่งไหนแคบเฟิร์น ถ้ากว้างฝั่งนู้นให้ใช้ฝั่งนู้นประมาณครึ่งรอบนะครับหมุนพวงมาลัยไปครึ่งหนึ่ง ฝั่งขวาโอเค ไม่ต้องเยอะนะโอเค เบาเบาเบา ใช้แล้วคืนเลยใช้แล้วคืนเลย โอเคพอคืนเท่ากันแล้วถอยไปเรื่อยๆ ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูต้าสอนขับรถนะครับผม ย้ำว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตน้องเฟิร์นที่เคยถอยนะครับโอเคเฟิร์นหยุดรถ เข้าเกียร์ว่างเลย อันนี้อีกแล้วนะครับการหยุดรถของเฟิร์นก้ำกึ่งถูกเพราะว่ารถมันอื้ออื้อใช่ไหมเฟิร์นมันอื้ออื้ออยากจะไปอยู่เรื่อยนั่นหมายถึง คลัตช์ไม่สุดนะเฟิร์นต้องเหยียบคลัตช์ให้สุด โอเคทีนี้
เดี๋ยวเรามาดูการทบทวนเดินหน้านะครับเดินหน้าถอยหลังตามที่ผมกำลังให้น้องเขาฝึกบ่อยๆ นะครับเรื่อยๆเพื่อเป็นการย้ำคิดย้ำทำนะครับเพื่อให้มีทักษะที่แน่นขึ้นนะครับผม ยังไงก็
พอหยุดรถ เกียร์ว่าง นั่นเห็นไหมครับ step ใช้ได้เลยนะครับไม่มีการแบบว่ารถ มันจะเป็น อึ้งอึ้งหน่อยครับอื้ออะอื้ออะอื้ออะเหมือนจะไปไม่ไปเหมือนจะไปไม่ไปอันนี้คือชัดเจนหยุดก็คือหยุดนิ่งก็คือนิ่งนะครับที่เหลือดึงเบรกมือไว้เพื่อน โอเคปล่อยคลัตช์ได้เลยปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรกขึ้นเบาๆดูก่อนโอเคแสดงว่าเยี่ยมแล้วโอเคนะครับหมดเวลาแล้วสำหรับการดูในเทปที่1นะครับที่เหลือผมไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวไปติดตามอีกทีนึงว่าน้องเฟิร์นเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมลุยสอนแล้วนะครับที่เหลือเราก็ค่อยไปติดตามเอาแล้วกันว่าน้องเฟิร์นคนนี้นะครับ step ที่1เดินหน้าถอยหลังนะครับ10-20 นาทีนะครับมีประมาณเท่านี้แล้วที่เหลือมันจะเป็นทักษะต่อไปคือการฝึกการ เลี้ยวนะครับตามจุดต่างๆนะครับ
ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อนะครับ ผมก็จะให้ทุกท่านที่เพิ่งมารับชมเทปนี้นะครับให้ ติดตามนะครับก่อนหน้านี้ผมสอนมาแล้วนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆ ทะเลอะทะล่าอะไรยังไงให้ขับรถเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็ไปกดติดตามไว้นะครับท่านจะได้ทราบว่านี่เป็น เทปที่2แล้วนะ ผมจะให้ทุกท่านได้รับชมแบบเป็นการทบทวนเมื่อกี้ประมาณ 2-3 นาทีเป็นเทปที่1นะครับ ทีนี้ก็ผมจะเริ่มตัดเป็นเทปที่2เลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเทปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ดีมากดีมากไปเรื่อยๆตามคันขาวและวิธีการตามไปส่งไปส่งพอประมาณส่งพอประมาณคันเร่งนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ เป็นตัวเองเป็นตัวเองเลย ประคองประคองไปก่อนส่งนิดนึงด้วยนะคันเร่งนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้ผิดพลาดอะไรมากนั่นแหละดีแล้วจังหวะได้ เลนซ้ายนะเลนซ้ายเลนซ้าย โอเคเลนซ้ายนะเฟิร์น เรื่องต่อไปคือทรงตัวแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ โอเค
ฝากติดตามเพจ ขายแมสปลีกส่ง บายใบเฟิร์นด้วยนะคะ แมสสีดำราคา 40 บาทค่ะ แมสสีฟ้ากล่องละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถทัก inbox ส่วนตัวมาก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องเร่งมากเดี๋ยวมีแรงกดดันเยอะ ถอนออกถอนออก โอเคเปลี่ยนเกียร์ซะ โอเค ติดขัดไปนิดนึงนะติดขัดไปนิดนึงแต่ว่าเกียร์เนี่ยถูกแล้ว อย่าดันคันเร่งมากค่อยๆไปเพราะว่าถ้าดันมากแรงกดดันจะมีเยอะ เกียร์ต่อไป เยี่ยม
ยังเป็นคนเก่าถึงเราบ่ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านจนต้องหลบมุมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ มาด้วยหัวใจที่ยังเป็นครูต้าคนเดิมขอแรงใจเสริมในวันที่เริ่มต้นใหม่ ข้างฝาห้องใจครูต้าต่อเติม
เพราะว่าตามบรรยากาศนะครับ เมื่อเช้านี้มีแดด แต่ตอนนี้ฝนจะเริ่มมาแล้วครับผม ยูเทิร์นเมื่อเช้ากี่รอบเฟิร์นเมื่อเช้าอ่ะ เป็น10รอบนะครับ เป็น10รอบ ก็มีรอบที่ดีแล้วก็ไม่ดีใช่ไหม ซึ่งก็ไม่มีใครรู้กับเรา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับ มันก็อยู่ที่ตัวของเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สิ่งที่ครูบอกไว้หมดเรียบร้อยแล้วแหละแต่อยู่ที่ว่าจะปรับตัวยังไงนะครับ เพราะว่าก็พูดเยอะแล้วเห็นภาพตัวเองด้วย มาละฝนมาละ ชัดเจน ตอนนี้อยู่ที่เกียร์4นะครับ โอเค ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีการให้โจทย์น้องไว้เรียบร้อยนะครับ ในขณะที่ขับก็มีการพูดคุยอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้นักเรียนเขาซีเรียสเกินนะครับ เราก็จะค่อยๆปรับอารมณ์ในการพูดคุยกับเขา นะครับ บางคนก็จะบึ้งเกินไปก็จะทำให้การขับมันเหนื่อยนะครับ เพราะว่าการเรียนการสอนก็ทั้งวันอยู่แล้วมันจะยิ่งเหนื่อยนะครับ สาเหตุที่ต้องเรียนเยอะเพราะว่าการเรียนน้อยมันทำให้เสียเวลานะครับ ผมก็ไม่อยากจะเดินทางบ่อยนะครับ ก็เลยต้องสอนแบบว่าอัดเข้าไปเลยนะครับ เห็นภาพแบบนี้ก็คืออยากให้น้องเขาขับเป็นนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก อยากให้ขับเป็นไวที่สุดนะครับ อยากให้มีทักษะเยอะที่สุด ซึ่งผมก็จะพูดเยอะในช่วงแรกๆนะครับ ในการประกอบในคลิปนะครับผม สิ่งที่สอนให้ไม่ใช่ว่าเก่ง แต่มันเป็นเพียงแค่พื้นฐานนะครับ ซึ่งใครๆก็ พอจะเป็นไปได้ แต่ถ้าทักษะไม่ดี งานก็เข้านะครับ คนขับรู้นะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ แล้วรู้ว่าเขาเป็นอะไรบ้างนะครับ แต่ภาพที่ผมพูดเราไม่มีทางได้เห็น เพราะว่าผมสอนนะครับ สอนตัวต่อตัวนะครับ บางทีก็ไม่ได้บันทึกนะครับ ไม่ได้อะไรให้ใครได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะบันทึกไว้นะครับ เพราะว่าอยากให้น้องได้เห็นภาพตัวเองด้วยว่าเขาขับยังไงได้แค่ไหน มีความเป็นยังไงนะครับ อาการของตัวเองเป็นยังไงนะครับผม ใครอยู่สารคามนะครับ ก็ สนใจเรียนติดต่อได้นะครับ 0883350072 นะครับ
ยูเทิร์นรอบที่ 10-20 ก็ว่ากันไป แต่ที่สำคัญก็วันนี้ไม่มีอะไรที่ ผิดพลาดมากเกินไปนะครับยังพอดูเราพอแก้ไขกันได้ สิ่งที่ผมพูดออกไปนะครับบางช่วงบางตอนผมอาจจะพูดดังกับนักเรียนบ้าง หรือในกล้องบ้างข้างนอกบ้างนอกรถบ้างอะไรบ้างมันก็จะเป็นตาม อารมณ์และบรรยากาศนะครับซึ่งไม่ได้ไปดุไปด่าใครนะครับต้องขออภัยคนที่ไม่ชอบด้วยนะ
สวัสดี FC ทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับเด้อ บ่เสียใจเลย ที่เคยอกหัก เมื่อได้มารู้จัก
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากผลงานด้วยก็แล้วกันสำหรับใครที่ต้องการนะครับ ขายรถ นะครับผมช่วง ที่เราเดือดร้อนนะครับผม เราก็มีทีมงานนะครับผมบริการ นะครับรับจัด รับปิดไฟแนนซ์นะครับผม รับซื้อรถยนต์มือสอง ทุกชนิดนะครับติดต่อได้ที่ 0883350072 นะครับผมติดต่อได้เลยนะครับรับซื้อถึงหน้าบ้านเลย